สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม ทักทาย FC นะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับแน่นอนครับ พูดถึงข่าวคู่รักต่างวัยครับผม อาจจะเป็นคนเก่าแต่ว่าเปลี่ยนคู่ใหม่นะครับนั่นก็คือน้องเวฟนะครับ คู่รักต่างวัยก็คือน้องเวฟแต่ไม่ใช่พี่พรนะ น้องเวฟอดีตคนรักพี่พรแต่ว่าเปลี่ยน เป็นคนใหม่นะครับ ซึ่งอายุอานามก็พอๆกับพี่พรแหละนะครับดูจากรูปร่างหน้าตา นะครับก็น้องเวฟเขามีรสนิยมแบบ ชอบคนสูงอายุ รุ่นราวคราวแม่อะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็นรสนิยมนะทุกท่านนะครับมันก็ แล้วแต่นะครับคนเราสามารถ เลือกได้ใช่ไหม เกิดมาชาติหนึ่งเราก็เลือกเองว่าเราจะ ถ้ามีคู่เราก็จะหาช่วงอายุเท่าไหร่ นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง น้องเวฟนะครับผมอดีตคนรักของพี่พรนะครับ สำหรับน้องเวฟนะครับก็เป็นที่ฮือฮานะตอนนั้นตอนที่เปิดตัวนะ ก็คือไอ้ที่ฮือฮาก็เพราะว่าน้องเวฟเองก็ยังเด็กมากเลย นะครับ อายุรู้สึกว่าน้องเวฟจะยังไม่ถึง18ด้วย นะครับน้องเวฟนะ อายุไม่ถึง18นะครับแล้วก็ พี่พร นะครับ พี่พรโอ้โหรุ่นแม่เลยอะนะครับ ตอนนั้นเป็นข่าวที่โด่งดังมากนะครับ มีคนสนใจมากจนทั้งคู่เนี่ยแบบกลายเป็นคนดังข้ามคืนเลย นะครับผม แล้วข่าวการเลิกลา น้องเวฟกับพี่พรก็ได้ปรากฏขึ้น นะครับรู้สึกว่าจะประมาณไม่เท่าไหร่ นะครับที่ผ่านมาไม่กี่ปีเหมือนกันก็ได้เลิกลากันไป นะครับ จากนั้นน้องเวฟเนี่ยก็มีข่าวอยู่อีกเรื่อยๆนะครับ ก็มีข่าวว่าไปอยู่กับ ผู้หญิงคนใหม่ ที่ชื่อพี่เล็กอะนะครับ เป็นคนใหม่เนาะที่ชื่อเล็กนะครับ พอหลังจากนั้นไม่นานนะครับ ก็ได้มีข่าวว่าเลิกกันอีก นะครับ ก็โอเคเลยว่า น้องเวฟเนี่ยเปลี่ยนคู่บ่อยนะครับเปลี่ยนคู่บ่อยนะครับ พี่เล็กเนี่ยพี่เล็กที่เข้ามาในชีวิตของน้องเวฟเนี่ยรู้สึกว่าจะ มาในช่วงเวลาที่ ไม่นานมากนะครับไม่นานมาก แต่พี่พรนะครับพี่พรก็อยู่กับ น้องเวฟเนี่ยก็ค่อนข้างนานอยู่ แต่ก็อย่างว่าเนาะคือการเลิกลากันอายุมันห่างกันเยอะ นะครับ มันก็มีเรื่องจุดเปลี่ยนเรื่องความคิดนะครับ เวฟยังเด็กจริงๆนะทุกคน นะครับ รู้สึกว่า อายุเขาจะยังไม่ถึง20ด้วยซ้ำนะครับตอนนี้นะครับน่าจะยังไม่ถึง20นะครับ วัยรุ่นเนาะต้องเรียกว่าวัยรุ่นนะครับ เราก็ไม่รู้ความคิดของวัยรุ่นนะ ที่เขาทำไปเนี่ยนะครับเขารักจริงไหมหรือว่าเขาแค่คอนเทนต์ นะครับ สำหรับ คนใหม่นี้นะครับยังไม่มีชื่อนะทุกคนนะเรายังไม่รู้จักชื่อ นะครับ ก็มีช่องข่าวนะครับ ก็เห็นว่านำเสนออยู่แต่ว่า เหมือนไปเอาใน TikTok ไปเอาในเฟซมาเอารูปเอาอะไรมาเฉยๆนะครับ ที่เขาเปิดตัวลงสื่อใช่ไหมแต่เขาเนี้ยเขายังไม่ได้มีช่องไหนไปสัมภาษณ์ นะครับ ก็คือมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่รู้ว่าผู้หญิงนะชื่ออะไร นะครับถ้า FC รู้ หรือรู้ชื่อผู้หญิง แฟนของน้องเวฟคนใหม่ก็ช่วยพิมพ์มาบอกด้วยนะครับว่าชื่ออะไร เราจะได้เรียกถูกว่าผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรนะครับ เอาแต่ยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับน้องเวฟด้วยนะครับที่ มีคู่ครองคนใหม่ นะครับ ยังไงคนนี้ก็ขอให้คบกันนานๆนะครับเพราะว่า คนก่อนๆไม่นานเท่าไหร่นะครับ ล่าสุดนะครับ อันนี้เราพูดถึงน้องเวฟกับคนใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาพูดถึงอดีตคนรักของน้องเวฟก็คือพี่พร พี่พรเนี่ยที่ผมไปดูในช่อง TikTok นะครับ เหมือนพี่พรเนี่ยทำงานอยู่ นะครับ เหมือนเป็นพนักงานนวดนะครับทุกคน ประมาณว่าพนักงานนวดนะ ร้านที่พี่พรทำอยู่นะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับนวดเพื่อสุขภาพหรือเปล่าน่าจะเป็นประมาณนั้น นะครับแต่ก็ถือว่าดีไหมดีครับ พี่พรก็ มีงานทำ นะครับจะได้ไม่ตกงาน นะครับ แต่ลึกๆก็ผมรู้แหละว่ายังไงพี่พรยังไงก็รักน้องเวฟอยู่แล้วแหละแต่คราวนี้ จะไปรั้งฝั่งผู้ชายที่มีอายุน้อยมากกว่า ประมาณรุ่นลูกรุ่นหลานเลยก็ไม่ได้นะครับ ในเมื่อเขาจะไปมันก็รั้งไม่ได้ใช่ไหมทุกคน นะครับ ก็เราก็ต้องมารอลุ้นกันดูว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็ยังดีนะครับที่พี่พรเนี่ยเขายังได้งานทำ นะครับ ก็เห็นมีข่าวคราวอยู่นะพี่พรนะครับของพี่พรนี้ก็แบบหลังจากที่เลิกกับน้องเวฟปุ๊บ ไปคบหากับทอมใช่ไหม เป็นยังไงนะเป็นคู่ของทอมกับดี้ นะครับ เห็นบอกว่าอยู่ด้วยกัน3คนผัวเมียผมก็งงเหมือนกันนะอยู่กันยังไงวะ <laughs> นะครับ ก็คือทอมก็คือผู้หญิงแต่ว่าเป็นผู้ชายใช่ไหมดี้คือเป็นผู้หญิงธรรมดาเขามีคู่อยู่แล้วแต่คราวนี้พี่พรก็ไปอยู่ในคู่ของ ทอมกับดี้ด้วย นะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าเขา คบกันจริงไหมหรือว่าเป็นแค่คอนเทนต์ในการขายของนะ ผมก็ไม่รู้นะ ที่ตามข่าวนะแต่หลังๆมาก็ เลิกกันไปแล้วนะครับ อะไรประมาณนี้นะ แล้วน้องเวฟรู้สึกว่า ยังมีอะไรกับพี่พรอยู่เรื่องอะไรเรื่อง เงินหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ที่เขาแจ้งความกันนะครับเรื่องเงิน นะครับกับพี่พรอ่ะ เหมือนไปรับงานมาแล้วไม่ให้เงินพี่พรหรืออะไรยังไงนี่แหละประมาณนี้นะ ที่ข่าวออกนะครับ มันก็สับสนแล้วก็อลเวงนะทุกคน นะครับ นี่แหละครับคู่รักต่างวัยนะครับกระแสไม่แผ่วเลยนะครับ กระแสไม่แผ่วเลยนะครับผม ก็สำหรับแมงกะบี้นะครับ ปีนี้นะครับเดี๋ยวยังไงได้มีคู่รักต่างวัยที่ สกลนครแล้วก็ อุดรนะครับ คู่ที่อยู่สกลนครที่แมงกะบี้จะไปถ่ายก็เป็นคู่ของแม่บัวน้องจ๊อบอะนะ แล้วก็แม่เวียงน้องบางปอนนะครับ สองคนนี้ ล่าสุดอยู่อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนะครับ แม่เวียงกับน้องบางปอนเนี่ย เขา ย้ายมาอยู่ห้องพัก ก็คือมาทำงานใกล้ๆกับ ที่ทำงานของบางปอนก็คือร้านยางแต่ก่อนเขาอยู่นครพนมมันไกล เดินทางไปมาดันไปมาเสียค่าน้ำมันเยอะ ก็เลยตัดสินใจมาอยู่ที่สกลนครที่อำเภออากาศอำนวย ดีเลยตรงที่ว่า แม่เวียงมาพักอยู่ใกล้บ้านแม่บัวนะอยู่ใกล้กันมาก นะครับไม่ถึงกิโลครับนะห่างกันไม่ถึงกิโล เพราะว่าอยู่อำเภอเดียวกันก็คืออากาศอำนวยนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งที่ผมจะไปถ่ายก็เป็นคู่ของแม่หญิงกับน้องยนต์นะ ที่เป็นคู่รักต่างวัยที่อยู่อำเภอกุมภาวาปี อุดรนะครับจังหวัดอุดรนะครับ นั่นแหละครับ FC ก็จะได้เห็นคอนเทนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ การไปถ่าย คลิปนะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะ เป็นคลิปในการสัมภาษณ์นะถ้าเกิดว่าลงทางช่อง YouTube อะนะ ถ้าเป็น ถ่ายคอนเทนต์เล่นๆก็จะถ่ายลงทาง TikTok เยอะ นะครับเพราะว่า TikTok เนี่ยคนจะดูเยอะกว่า ทาง YouTube เนี่ยถ้าเราไม่ได้เจาะประเด็น ถ้าเราถ่ายธรรมดาถ่ายชีวิตธรรมดาเนี่ยไม่ค่อยมีคนดู นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ทาง TikTok อะได้หมด นะครับ TikTok เนี่ยถ่ายยังไงคนก็ดู นะครับซึ่ง TikTok เนี่ยกระแสมันดังอยู่แล้วเนาะนะครับ FC ก็รอรับชมนะครับคู่รักต่างวัยทั้ง3คู่นะครับนะ ผมว่า FC ถามผมแน่เลยนะ อ้าวแล้วทำไมคู่ของยายจราน้องตั้งล่ะทำไมไม่ไปถ่าย น่าจะมีถามผมใช่ไหม ผมจะตอบให้ตรงนี้เลยนะครับ คู่นี้ผมไม่ได้ไปถ่ายแล้วนะครับ ตามนี้นะ เพราะว่าลูกสาวเขามาเม้นเอาไว้นะครับ ไม่อยากให้ไปถ่ายทำแม่เขาก็คือยายจลา แล้วก็ทางฝั่งน้องตั้งด้วยนะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ล่าสุดทั้งสองคนเลิกลากันจริงไหม อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ แต่ตามข่าวที่เขาออกทางช่องลูกสาวก็คือแยกกันถาวรนะครับยายจลาบอกแยกกันถาวรนะ ก็มีโอกาสที่จะกลับไปคืนดีกันได้นะครับ เพราะว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกัน อันนี้ผมตอบได้เท่านี้จริง ๆนะครับ แล้วผมก็จะไม่ยุ่งสำหรับคู่นี้อีกเลยนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็คือแมงกะบี้ย้ำชัดเจนว่ายายจลาน้องตั้ง ผมไม่ได้ไปยุ่งแล้ว ผมถ่ายแค่3คู่นี้ก็คือแม่บัวน้องจ๊อบ แม่เวียงน้องบางปอน แล้วก็แม่หญิงน้องยนต์เท่านั้นนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ หวังว่า FC ได้ฟังแล้วคงจะกระจ่างและรู้เหตุผลว่าทำไมแมงกะบี้ถึงไม่ถ่ายทำต่อนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ